สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวเป็นบ้านของเรานะคะ ในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมต้มกันนะคะ ขนมเรียกว่าขนมต้มขาวค่ะนะคะ ขนมต้มขาว แต่วันนี้เราจะทำด้วย แป้งข้าวเหนียวดำนะคะ ขนมทำด้วยแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ ขนมต้มขาวเนี่ยก็จะมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่1คือแป้งนะคะ เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งนี้เป็นแป้งสดนะคะ บ้านเราโบ้งแป้งเองนะคะ อีกอันหนึ่งก็เป็นไส้ค่ะ นี่เป็นไส้ของเรานะทำด้วยมะพร้าวทึมทึกนะคะ ไปดูได้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมะพร้าวนะคะคลุกด้วยมะพร้าวขูดด้วยมือแมวนะคะ เพราะฉะนั้นขนมต้มก็จะมี3ส่วนด้วยกันนะ มาดูวิธีการปั้นกันเลยค่ะ ปั้นนะคะ เอาละค่ะ วางตรงนี้นะคะ วิธีการปั้นแล้วก็หยิบแป้งมาประมาณนี้ค่ะ เท่ากับไส้ของเรานะคะ ลูกละ1คำ วันนี้เราปั้นลูกละ1คำนะคะ จากนั้นก็ ปั้นแป้งให้เป็นกลมๆอย่างนี้ค่ะนะคะ ใหญ่กับไส้นิดหน่อยแล้วก็กดตรงกลางด้วยนิ้วโป้ง จากนั้นนำไส้ใส่ไป แล้วก็นำแป้งมาห่อให้มิดไส้ อย่างนี้ค่ะนะคะ นี่ก็ได้1ลูก แล้วก็ใช้มือคลึง 2-3 ครั้ง 3 ครั้งพอ ก็เป็นลูกแบบนี้ค่ะ ลูกละ1คำนะคะ ต้มให้สุกก่อนนะคะ ถึงจะไปคลุกมะพร้าว นะคะ นั่งก่อนนะคะ <laughs> เอาละค่ะ เอาใหม่นะคะ ดูใหม่ หยิบแป้งมานะคะ ให้ดูแป้งก่อน วันนี้แป้งเราใช้แป้ง500 กรัมนะคะ แป้งเนี่ยเอาไปชั่ง ต้องนวดให้ดีนะคะ ความอร่อยอยู่ที่แป้งนี่ค่ะ ความอร่อยอยู่ทุกส่วนนะคะ 500 กรัม จากนั้นหยิบแป้งมานะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆก่อน เพื่อสะดวกในการ ปั้นเป็นขึ้นลูกนะคะ จากนั้นก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ยค่ะ กดลงไปตรงกลาง แล้วนำไส้1เม็ดมาใส่ตรงกลาง แล้วก็ห่อให้มิดไส้ นะคะ กดเล็กน้อย ใส่กลางฝ่ามือนี่ แล้วก็ปั้นค่ะ 3 ครั้งก็พอนะคะ อย่าปั้นเยอะ ทำให้ลูกสวยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก ลูกต่อไปนะคะ ดู ทำให้ดูอีกลูกนะคะ ไม่ยากค่ะ ใช้มือกดลงไปนะคะ นิ้วโป้งกด ทำให้เป็นร่อง ใส่ไส้ลงไป หมุนหมุนให้ปิดไส้ จากนั้นก็ ปั้น3 ครั้งพอให้เป็นลูก ให้กลมแล้วใส่ลงไปในน้ำเดือด น้ำเดือดนี่เป็นน้ำของเขาเรียกว่าน้ำใบเตยนะคะ เอาใหม่ดูอีกลูกนะคะ นะคะ วิธีการปั้นจะบอกว่าง่ายที่สุดคือใส่เลขหยิบแป้งมานับ1ปั้นกลมนับ2เอามือกดลงไปนับ3ใส่ไส้นับ4ปิดไส้นับ5นับ5ปิดให้เสร็จนะคะแล้วก็ปั้น6ควงปั้น3ครั้งเป็นขั้นตอนเนี่ยก็จะมี6ขั้นตอนด้วยกัน1ลูกนะคะใส่เลขมันง่ายดีค่ะ นะคะดูใหม่นะคะใส่เลขค่ะ1หยิบแป้งมา2ปั้นให้กลม3กดลงไปให้เป็นร่องใส่ไส้4เอาแป้ง มาปิด ไส้ให้มิดเป็น5นะคะปั้นเป็น6เขาเรียกว่าปั้นให้กลมเป็น6เพราะฉะนั้น1ลูกก็จะใช้6ขั้นตอนค่ะตอนนี้ก็จำว่า1ทำอะไร2ทำอะไรนะคะง่ายดีค่ะใส่ลงไปค่ะเดี๋ยวปั้นอีกสัก2ลูกนะคะเพิ่มความเร็วหน่อยนะคะ กลับไปดูได้นะคะปั้นไม่ยากค่ะลองทำกินเองนะคะอร่อยค่ะ เดี๋ยวปั้นสัก10ลูกก็คงจะพอ นะคะปั้นให้ดูเป็นตัวอย่างที่เหลือเดี๋ยวจะปั้นให้หมดนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เอาละค่ะเราจะให้ดูนะคะตอนนี้ วิธีการทำเนี่ยนะคะพอปั้นลงไปในน้ำเดือดแล้วนี้นะคะ ลูกก็จะลอยขึ้นมาค่ะ เราจะตักตอนลูกลอยนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าลูกลอยแปลว่าสุกแล้วนะคะเนี่ย อันไหนลงก่อนก็คือสุกแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะมาคลุกมะพร้าวค่ะมาใส่ในมะพร้าวเดี๋ยวค่อยดูนะคะเราให้ลูกลอยให้หมดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยดูตอนคลุกนะคะ จะได้เห็นครบค่ะ ลอยแล้วนะคะลอยแล้วค่ะ ลอยแล้วค่ะ ตักให้หมดก่อนนะคะ ดูให้ครบทุกขั้นตอนนะคะ ลอยเราก็ตักขึ้นมาค่ะ นะคะอร่อยนะคะแป้งข้าวเหนียวดำก็อร่อยค่ะ ขนมต้มต้องทำใหม่ๆถึงจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวรออีก5ลูกให้ลอยให้หมดนะคะ ก็จะสวยงามค่ะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะคะ เอาละค่ะลอยหมดแล้วค่ะตักให้หมดเลยนะคะดับไฟก่อนนะคะ ตักให้หมดก่อนตอนนี้เราจะคลุกมะพร้าวให้ดูนะคะว่าคลุกอย่างไรนะคะเอาส้อมมาสักอันหนึ่ง เอาช้อนมาสักอันส้อมค่ะ ขอส้อมค่ะขอส้อม ขอส้อมค่ะ เอาละค่ะวางถาดนะคะให้เห็นจอชัดๆค่ะ นะคะ วิธีการคลุกนะคะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะ เราก็มีมะพร้าวเนี่ยขูดเรียบร้อยแล้วผสมเกลือสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็มะพร้าวโรยลงไปค่ะแล้วใช้ช้อนเนี่ยคลุกกลับไปกลับมาค่ะนะคะมะพร้าวก็จะติดลูกค่ะนะคะ แล้วก็เอาโชว์ไว้ก่อนค่ะ อร่อยค่ะลองกินนะคะลองทำนะคะ <laughs> อร่อยนะคะขนมต้มบ้านเรา <laughs> ทำใหม่ๆสดๆค่ะ นะคะ ข้าวเหนียวอ่ะเนี่ยต้องโม่เองถึงจะอร่อยนะคะ แต่ใครไม่สามารถทำได้ก็ใช้แป้งสำเร็จก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้การทำขนมต้มนะคะของเราก็ทำให้ดูแล้วนะคะเข้าไปดูนะคะมีหลายเทปนะคะ เอาละค่ะจัดใส่เสิร์ฟนะคะนี่ถาดใหญ่ค่ะ ขนมต้มค่ะอร่อยนะคะสวัสดีค่ะและอย่าลืมนะคะ พบกันนะคะครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมค่ะที่สำคัญนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย สวัสดีค่ะอาถ่ายใกล้ๆใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆเห็นไหมคะขนมต้มน่ากินไหมคะสวัสดีค่ะ